ก็สวัสดีคนดูที่น่ารักของช่องคุณน้า กันทุกคนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเจอกับคุณน้าแบบทุกวันเลยนะ เพราะว่า ขยันนะครับผม แล้วก็ใครที่ ดูคลิปคุณน้าชอบไม่ชอบยังไงก็เม้นบอกกันด้วยนะ แล้วก็บอก ก็นั่นแหละก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูกันทุกคนเลย ไม่ว่าจะดูจบหรือไม่ดูจบ อันนี้ขอแค่เข้ามาดูคุณน้าแค่นี้ก็แบบดีใจมากๆแล้ว ถ้าสำหรับคนที่แบบกดไลค์ให้อะไรงี้ก็คอมเมนต์อะไรงี้ก็ อันนี้ก็ขอให้ได้แฟนสวยๆ ขอให้ อยากได้อะไรก็สมปรารถนานะ เพราะว่ามันจะปีใหม่แล้วเหลือแค่ 3-4 วันครับผม ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคน อยากได้อะไรก็ขอให้ได้นะ แล้วก็ใครที่สอบอยู่ก็ขอให้สอบให้ผ่านนะครับผม ก็เป็นเด็กดีของ พ่อแม่ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับผม <laughs> คือคุณน้าไม่ค่อยได้อวยพรให้ใคร ก็คือเป็นคนที่อวยพรให้คนไม่เป็นนั่นแหละ ก็คนดูก็พิเศษนะที่แบบคุณน้ามาอวยพรให้อะไรเงี้ย แต่ก็อวยพรสำหรับคนที่แบบ กดไลค์คอมเมนต์คนที่เข้ามาดูคุณน้านะ คนที่ไม่ได้เข้ามาดูก็ <laughs> ก็ถือว่าผ่านๆมาก็ได้การอวยพรจากคุณน้าไปแล้วกัน ถือว่ายังไงก็จะสิ้นปีแล้ว ก็ขอให้เรื่องที่ไม่ดีหรือเรื่องที่ แย่ๆให้มันผ่านไปแค่ปีนี้ ปีหน้าเราก็เริ่มใหม่นะ ก็ขอให้ทุกคนแบบปีหน้าได้สิ่งที่หวังได้ ไม่ว่าใครจะทำอะไรอยู่ก็ขอให้ได้อย่างที่ตัวเองหวัง โอเค ขอให้สมหวัง กันทุกคน ก็วันนี้คุณน้าก็พางอมอีกเหมือนเคยครับผม ก็คือ คลิปนี้คือคุณน้าจะมาทำโบวี่ครับผม น่าจะชื่อโบวี่แหละ เพราะว่าน้องบันบอกว่าตัวนั้นมันชื่อโบวี่ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าในเรื่อง มันมาภาคไหน เพราะ ดราก้อนบอลเขาดูน้อยมากอ่ะ ก็คือดูตั้งแต่สมัยเด็กอ่ะ พอโตมามันก็ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วอะไรเงี้ย เพราะมันก็ส่วนใหญ่ก็ดูแบบเฮนไตอะไรเงี้ย มันก็แบบ <laughs> ยังไม่จบครับ ไม่ก็ดูพวกแบบอนิเมะที่แบบมันแนวรักๆอ่ะ แนวแบบต่างโลกอะไรอย่างงี้ คุณน้าก็จะชอบแนวแบบต่างโลกแบบฮาเร็มอะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับนักเรียนแบบชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้ มันก็จะสนุก มันอินมากกว่า แต่สมัยเด็กคุณน้าดูหมดไง ก็คือตอนนั้นก็คือมันเลือกไม่ได้เข้าใจปะ คือเวลาแบบวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วมีการ์ตูนเรื่องไหนมันเข้ามาในช่องนู่นช่องนี้เราก็ดู เพราะว่าเข้าใจไหม คือ พอวันหยุดจากที่เรากลับมาจากโรงเรียนแบบบ้านนอกอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรทำนอกจากดูทีวีอะไรเงี้ย มีอะไรดูเราก็ดูอ่ะ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นแบบความสุขเล็กๆน้อยๆในสมัยเด็กอะไรเงี้ย วันนี้ก็เหมือนเคยครับผมก็คือไปวานน้องบันแล้วก็ ไปชวน ให้น้องมันมาแบก raid เดียวที่ทำ cooler เลยครับผมคนที่เล่นอยู่ก็น่าจะรู้ คือมันจะเป็นพ่อเบต้าหรือเปล่านะมันจะเป็นพ่อ ที่ทุกคนเรียกว่าพ่อเบกันน่ะนั่นแหละ ก็คือในตอนเนี้ยคุณน้าไม่สามารถ solo raid อะไรแบบนี้ได้เพราะว่า หนึ่งเลยคือ ไม่รู้อ่ะมันค่อนข้างยากอยู่เพราะว่า ถ้าลง2คนอ่ะมันก็จะเร็วขึ้นค่ะแต่ถ้าโซโล่ถามว่ามันไหวไหมถ้าไปศึกษาไปดูคลิปเขาอะไรงี้ก็น่าจะไหวแต่มันก็จะใช้เวลานานครับผม เหมือนอารมณ์แบบ ถ้าเราลงคนเดียวมันก็จะใช้เวลาประมาณแบบยกตัวอย่างลงประมาณคนเดียวก็จะใช้อยู่10นาทีใช่ไหม แต่ถ้าเรา เอาเพื่อนหรือหาเพื่อนไปด้วยเนี่ยมันก็จะลดไปครึ่งต่อครึ่งเลยแล้วเราก็จะแบบก็จะได้ทั้งสองฝ่ายพอน้องบันก็ ยังไม่ค่อยมีวัตถุดิบอะไรงี้ก็ลงไปก็เอาไว้ทำตัว7ดาวได้มันก็ไม่เสียหายอะไรค่ะก็เลยว่า ก็เลยได้โอกาสเลยเพราะน้องมันก็ว่างน้องมันก็ไม่มีใครเล่นด้วยค่ะ ส่วนพ่อเบมันมีโอกาส drop เป็น ถ้าดวงดีก็จะได้2ตัวในตาเดียวครับผมก็คือเราลงรอบเดียวอะไรเงี้ย ก็คือแต่โอกาสที่มันจะ drop ทีละตัวมันก็จะเยอะกว่าครับผมเพราะสำหรับคุณน้าที่ไม่มีดวงแล้วก็คือส่วนใหญ่มันจะชอบ drop ทีละตัวครับผม อันนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วครับผมเพราะว่าถ้าคือก็คือจบเมื่อกี้คือคุณน้าได้แค่ตัวเดียวเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยคือมันขาดอยู่แค่2ตัวเพราะก็คือ ที่ขาดอยู่2ตัวไม่ใช่ว่า มันครบตั้งนานนะก็คือคุณน้าลงกับน้องบันเนี่ย ลง คือลงตั้งแต่แรกเลยเพราะว่ามันไม่มีเลยค่ะเพราะว่าคุณน้าเอาไปทำ cooler แล้วตอนที่ช่วงที่แบบหาคนลง cooler อะไรเงี้ยตอนที่ทำ cooler ก็ ตอนนั้นยังไม่เจอน้องบันค่ะเพราะว่าตอนนั้นน้องบันยังไม่ทักมาเลยก็คือตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบ คุณน้าเล่นแรกๆแล้วไปหาเกาะเขากินเอาค่ะ <laughs> ก็คือไปหาเกาะพวกผู้ชายที่เขาอยู่ในเนี่ยแต่คนส่วนใหญ่เขาจะ ใจดีกันค่ะพวก All Star คนที่เขาเล่นใน All Star น่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กดีเป็นเด็กที่แบบมีน้ำใจอะไรเงี้ย แต่คุณน้า <laughs> มีเล่ห์เหลี่ยมนิดหน่อยครับผม <laughs> คุณน้าเป็นสาวดุ้นครับผมก็คือ เวลาใครเจอคุณน้าก็ จะบอกว่าคุณน้าจะพิมพ์เหมือนผู้หญิงเลยเพราะว่า <laughs> แต่ช่วงนี้ก็คงไม่ค่อยได้พิมพ์แล้ว เพราะว่าก็มีน้องมาเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ ก็ไม่จำเป็นต้องหาคนอื่นมาแบกแล้ว เพราะว่าตอนนี้คุณน้าก็เริ่มที่จะ พึ่งพาตัวเองได้แล้วค่ะ ก็ไม่ได้ไปหลอกผู้ชาย <laughs> มาสักพักแล้ว มั้งนะ แต่คนที่หลอกตั้งแต่แรกทุกวันนี้ก็ยังหลอกอยู่ครับผม เพราะว่าเราจะเปิดเผยตัวจริงไม่ได้ว่าเราเป็นตาแก่หนวดเฟิ้ม <laughs> แล้วก็จะหลอกต่อไปครับผม จะบอกว่าคุณน้าไม่ได้หลอกเด็กนะครับ ก็คือหลอกผู้ใหญ่เลย ผู้ใหญ่อายุ 18 ปีครับผม เขาอายุ 18 เขามีแฟนแล้ว ก็คือเหมือนอารมณ์แบบ คุณน้าเป็นสาวเก็บ <laughs> ของผู้ชายคนนั้น แต่ผู้ชายคนนั้นไม่รู้ไงว่าคุณน้านั้นก็คือเป็นตัวผู้ครับผม เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็อย่าไปบอกใครนะ ก็เป็นความลับของ คุณน้ากับคนดูนะ ก็เก็บไว้เงียบๆนะ เพราะว่า ก็กลัวคนนั้นมาเห็นเหมือนกันแหละ แต่ก็เขาก็คงไม่เห็นหรอก เพราะคุณน้าไม่ได้มีคนดูเยอะขนาดนั้น มันก็เป็นความลับที่ คุณน้าอยากแชร์ประสบการณ์ให้คนดูฟังนะ การว่าการที่เราเล่นออสตาให้รอดอ่ะ แนะนำ <laughs> เป็นผู้หญิงจะได้เปรียบค่ะ เพราะว่า ผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะแบกผู้หญิงค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ชายถ้าไม่มีอะไรให้อ่ะ เขาไม่ค่อยมีแรงทำงานหรอก <laughs> เหมือนอารมณ์แบบถ้าคุณไม่ไปให้เขาแบกเพื่อแลกตัวละคร เขาก็จะไม่ขยับหรอกผู้ชายอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ ขอแค่คุณเอ่ยปากบอกว่า พี่คะแบกหนูหน่อยค่ะ หนูอยากได้นี่ แค่นั้นก็จบแล้วค่ะ ผู้ชายมันก็มีแรงแล้ว ขอแค่เป็น เพศตรงข้ามผู้ชายก็มีแรงแล้วค่ะ <laughs> นั่นแหละคือผู้ชาย จะบอกว่าคุณน้านิสัยไม่ดีก็ไม่ใช่นะ เพราะคุณน้าก็ ไม่มีเพื่อนไง ก็คือเป็นคนไม่มีเพื่อนแล้วนิสัยคุณน้าก็เหมือนผู้หญิงแล้ว มันก็เลยแบบ จะคิดว่าคุณน้าเป็นผู้หญิงก็ได้ แต่เป็นผู้หญิงที่ มีปืนใหญ่อักตามสตอม <laughs> แล้วนั่นแหละก็เป็นเรื่องที่ ยังไม่ทั้งหมดของคุณน้าว่า เพราะว่าคุณน้าก็หลอกคนมาค่อนข้าง เยอะอยู่ แต่ก็หลอกแค่ผู้ชายนะคะ ก็คือเกม All Star ส่วนใหญ่ก็คือมีแต่ผู้ชายเล่นนะ เพราะผู้หญิงก็คือ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณ 2% ได้มั้ง เพราะคุณน้ายังไม่เจอผู้หญิงเลย <laughs> เอาจริงๆยังไม่เจอผู้หญิงใน All Star เลยนะ ถึงเขาจะแต่งเป็นผู้หญิงน่ารักแบบน่ารักแบบน่ารักมากๆเลย แต่ก็เป็นผู้ชาย ตามนั้นค่ะ คือมันเป็นความจริงของ All Star มันไม่ใช่แค่ All Star ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือในแบบใน Roblox อะไรเงี้ย ผู้หญิงไม่ค่อยเล่นหรอก อาจจะมีแต่คือมีน้อยมากๆถึงน้อยที่สุดเลยครับผม มันก็เลย หา ถ้าจะหาแฟนจาก Roblox อะหายากครับผม แต่ถ้าหาได้อะ ถ้าคุณหาเจออะมันจะเป็นรักที่ ดีที่สุดเลยแหละ เขากล้าพูดได้เต็มปาก เพราะเขาเจอมากับตัว ดีที่สุดจริงๆ ดีจนคุณไม่อยากจะหาใหม่อ่ะ จนคุณไม่อยากจะมีใหม่อีกเลย ถึงจบไปแล้วก็เถอะ ก็นั่นแหละครับผม แชร์ประสบการณ์ในการ ก็เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเลิกกับเขาแล้วหรือว่ายังมีเขาอยู่ สุดท้ายคุณน้าก็ยังเล่นอยู่แหละ เพราะว่า มันคือความสุขของคุณน้าครับผม ที่ได้มาเจอ Roblox ได้มาเล่นหลายๆ map เลย เพราะว่าการเล่นแต่ละ map ของคุณน้า คุณน้าไม่ได้เล่น แบบ วันนี้เล่นแบบนี้ พรุ่งนี้เล่นอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่ แต่คุณน้าเป็นคนที่ เล่นอะไรแล้วก็จะเล่นอันนั้นจนรู้สึกว่ามันได้ทุกอย่างที่เราต้องการ คุณน้าถึงเปลี่ยนแมปเล่น คุณน้าเป็นคนแบบนี้ค่ะ ก็คือ ทุกวันนี้ก็คือติด All Star มากๆ แต่ก็ไม่ได้เล่นแบบทั้งวันทั้งคืนหรอกนะ ก็มีเล่น มีส่วนใหญ่ก็ทำรายวันเสร็จทุกวัน แล้วก็ ทำชีวิตประจำวัน แล้วก็ทำงาน ทำนู่นทำนี่ไปด้วยนั่นแหละ คุณน้าบ่นจนลืมเลย คือตอนนี้ก็คือครบแล้วค่ะ ก็คือ วัตถุดิบของเราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือใช้ไอ้ตัวที่มันวัตถุดิบ หาง่ายครับผม โบวี่ หาง่าย จะบอกว่าโบวี่เป็นตัวที่ เขาว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำง่ายที่สุดแล้วมั้ง สำหรับเขานะ ก็คือสำหรับคุณน้าน่ะ ก็คือเมสซินก็จะเป็นแบบสีเขียวครับผม เป็นแบบซาวไซย่าที่แบบ อารมณ์เป็นเหมือนแบบเทพเลยครับผม เพราะว่าเท้าไม่ติดดินเลย ก็คือไม่ว่าคุณจะวิ่งหรือจะเดินก็คือ จะลอยครับผม แล้วคือได้มาก็คือต้องอวดบันครับผม ก็คือก็ไม่รู้หรอกว่าบันมีหรือเปล่า แต่มันเท่ครับผม สำหรับคุณนะก็คือชอบแบบชอบเพราะว่ามันลอยตัวครับผม แต่ถ้ามันเป็นสีอื่นคุณน้าจะชอบกว่านี้ อย่างเช่นแบบสีฟ้าอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นสีเขียวนะ เพราะว่าโบวี่ก็ออกแบบ เป็นตัวสีเขียวอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นสีเขียวแล้วมั้ง ก็ถือว่าแบบก็เท่ครับ ส่วนตัวก็คือชอบแบบชอบกว่าไอ้ โกโจอ่ะ โกโจมันถ้ามันไม่มีลูกไอ้คู่มุงเคียวไอ้ข้างหลังอ่ะมันจะเท่ครับผมเพราะว่า ถ้ายืนอ่ะค่อนข้างชอบเลยของโคโจ แต่คือไม่ชอบไอ้คู่มุงเคียวอ่ะ เพราะมันเอาออกไม่ได้ครับผมมันรู้สึกแบบ มันรก <laughs> นั่นแหละมันรกมากๆเลย นี่แหละ นี่ไงบันก็คือเป็น จะบอกว่าคุณน้าอวดก็ไม่เชิงครับผมมันเป็นการขิงมากกว่า <laughs> เพราะว่าเหมือนออสตาเหมือนแบบได้อะไรมาก็จะมาขิงกันอะไรเงี้ยก็แบบอันนี้นะก็คือเพิ่งได้มาหรือว่าได้อันนั้นยังได้อันนี้ยังส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็รู้สึกว่าอยากได้จังเลยมันเท่จังเลย แล้วนี่แหละมันก็ทำให้คุณน้าติดแล้วมันก็ ค่อนข้างชอบเลยครับผม มันเป็นแมปที่ต้องใช้ความขยันแล้วก็ต้องมีเพื่อนแล้วก็ใช้ดวงด้วยครับผมเพราะว่าดวงก็คือ ถ้าเราสุ่มออกสุ่มได้ก็คือเราได้ทำถ้าเราไม่มีดวงสุ่มไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำอ่ะแต่เราอาจจะได้อย่างอื่นก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่อย่างเดียวจะบอกว่า ตัวละครใน All Star มีแทบทุกอนิเมะเลยครับผมก็เหมือนอารมณ์แบบเอาอนิเมะ <laughs> เอามายัดใส่แมปนี้แล้วก็ เขาจะอัปเดตทุกๆเดือนเลยมั้งถ้าคุณน้า จำไม่ผิดก็คือจะมีตัวใหม่มาเรื่อยๆเหมือนอนิเมะน่ะเรื่องไหนที่มันบูมบูมมันเป็นแนวแบบต่อสู้อะไรเงี้ย ขนาดไอ้เรื่องมดจิไม่ใช่เรื่องต่อสู้น้องก็ยังเข้ามา เป็นอะไรที่แบบ ดีต่อใจมากเป็นแมปที่แบบ สนับสนุนต่อไปครับผมมันจะเล่นต่อไปจะเล่นจนแบบจนไม่มีอะไรให้ทำอ่ะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คุณน้าด้วยก็เจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคบ๊ายบาย